อุ้ย scatter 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 เข้าไหมโอ้โหไม่เข้านะเพื่อนๆเฮ้ยเอ้ยมามารอบนี้ขอเถอะรอบนี้รอบนี้รอบนี้รอบโอ้ ก็ยังไม่มาอีก หัวจะปวดนะคะ เอาสิ มาหยุดหยุดหยุดโอ้โหตะเลิด อุ้ยทุกคนมันตะเลิดเราได้ไง เอามานะคะทุกคน scatter เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะนะวันนี้นะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม Mahjong Ways สองนะคะทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะ มา ทุนวันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะมาเริ่มปั่นจาก bet ยี่สิบกันก่อนเลยนะคะทุกคนแล้วก็หมุน auto ไปด้วยไปสักสามสิบทีนะคะเพื่อนๆนะหลังจากที่เพื่อนๆดูรีวิวกันจบแล้วนะคะอยากลองเล่นหรืออะไรยังไงนะคะก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นะเข้าไปกันได้เลยนะคะทุกคนเราปักหมุดลิงก์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าสนใจก็คลิกลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะนะฝากหนึ่งร้อยรับอีกหนึ่งร้อยนะคะหรือจะเป็นโปรโมชั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละก็เพื่อนๆจะฝากเท่าไหร่เนี่ยมันก็ รันขึ้นไปอีกเท่านึงของ ยอดเงินของเพื่อนๆเลยนะแต่ว่าต้องฝากร้อยขึ้นไปนะคะทุกคน โปรนี้สำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ขอนั่งลุ้นเกมก่อน <coughs> วันนี้เล่นเกมอะไรก็ไม่ได้เลยนะก็ขอมาทุ่มที่มาจองเวก็แล้วกันนะ อย่าให้น้อยหน้าเขาก็พอนะคะทุกคน bet ยี่สิบมันน้อยไป มา bet สามสิบเลย สามสิบรอบไป ต้องมาแหละนะเจ็บ โอ้โหเงียบกริบ โอ้โหทุกคนมันไม่เข้าให้เราเลยนะเงียบมากๆนะคะทุกคนทำไมวันนี้ PG เงียบแปลกๆอุตส่าห์เข้ามาเล่นเนี่ยค่ะ อือหือโอ้โห scatter มาสองตัวนะเพื่อนๆ ปึ๊บไปดอกนี้เจ็ดสิบสองบาท ไปสามสิบหกบาททุกคนมาอีกไหมเอ้ยมาอีกสี่บาท อุ้ยอือหือ
นางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมพัด เว้าคู่ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์
หุย scatter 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 เข้าไหมโอ้โหไม่เข้านะเพื่อนๆเฮ้ยเอ้ยมามารอบนี้ขอเถอะรอบนี้รอบนี้รอบนี้แล้วโอ้โห ก็ยังไม่มาอีก หัวจะปวดนะคะ เอาสิ มาหยุดหยุดหยุดโอ้โหตะเลิด หุยทุกคนมันตะเลิดเราได้ไง เอามานะคะทุกคน scatter เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะ ขอเถอะนะขอกำไรเถอะเหลือเหลืออยู่สองร้อยนะจากพันหนึ่งนี่เร็วมากนะเพิ่งจะผ่านมาแค่สามนาทีสามสี่นาทีนะคะ อือหือมึงมาให้กูเถอะสวยไปลูกสี่สิบสองบาทคูณหกมา ไปคูณสิบคูณสิบคูณสิบมาดิเก้าสิบบาท เอาสิคูณสิบไปดิ มา โอ้โหได้มาสองร้อยสามสิบสี่บาทนะคะ ไปจ้า อือหือมาเก้าสิบเก้าสิบคูณสิบไปอีก โอ้โหได้มาสองร้อยหนึ่งบาท หมดหรือยัง มาอีกมาอีกมาอีกได้ไหม ตอนนี้ยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ อึ๊บไป เอาสิลูก อือหือมาคูณหก ไปมาสองตัวไปคูณสิบโอ้ยได้ไม่ได้ตัวไม่โดนตัวแพงนะทุกคนอ่ะมาได้อยู่ เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ รอบสุดท้ายแล้ว อึ๊บมา โอ้โห นะคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะได้มา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะเพื่อนๆนะ ก็ได้กำไรมาอยู่นะวันนี้นะคะไม่ใช่วันนี้หรอกตอนนี้นะคะก็ได้กำไรมาอยู่นะเออกำไรไม่เยอะนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรนะคะดีกว่าไม่ได้นะก็ ขอไม่เล่นต่อแล้วกันนะคะขอกำไรเอาแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆนะก็ถือว่าได้กำไรแล้วนะคะตอนนี้นะก็ถ้าเพื่อนๆนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆช่องเรานะถ้าอยากมาลองเล่นด้วยกันเนี่ยลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยเพื่อนก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะคะนะก็ปะ พอแล้วนะคะบ๊ายบาย